สวัสดีครับผมสิทธิชัย
อย
ส.ประสพโชคครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ประสพโชคครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย แล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อมตอนนี้
ก็มีสิทธิศักดิ์แสนวลีครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายช่วยเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็หกสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอภูผาเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้งเคยไหม
เคยแล้วครับ
เคยแล้วเหรอกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
อ๋อชนะเข้ามาด้วยพลิกแพ้หรือว่าไอ้พลิกชนะหรือว่าเบียดเบียดกัน
พลิกชนะครับ
อ๋อพลิกชนะมาวันนั้นต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
ต่อยี่สิบแปดครับ
ก็เวทวันนี้เลยล่าสุดเลยป่ะ
ครับ
อ๋อวันนี้ให้เขามาแก้มือแต่คิดว่าวันนี้เราย้ำชัยนะได้ไหม
ก็ได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับ
วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันแค่นั้นเนาะอย่างวันนี้ร้อยยี่สิบแปดเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ครับ ก็ สามปอนด์กว่าครับ
อืมอันนี้ก็เพิ่งผ่านเรียบร้อย ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะ
ครับ
เอาชนะกลับบ้านด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ก็หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝากติดตามนะครับเต็มที่แน่นอนครับคืนนี้ครับ
อ่ะวันนี้ต่อยคู่ที่สองช่องทูนะอ่ะขอให้โชคดีกันครับ
ครับ ครับ
ไป